หายเน้า,าเบอหีาเอาแขกคนงามเนาะ <c oughs> เอาเเมื่อนี่ก็ห้องเขาไปจับโยวยเพากันไหนเรากินยาหมอแบบคนวายังบุทลากอดมือยัองบุทันแห้งเลยพี่น้องเลยเพื่อนไท้ครบหนึ่งอาทิตย์ก่อนคนเราหัวนาะองน,หนอนหน้าทนน่านรูปอีกแล้วรูปอีกแล้ว ลูกอีละเขาจะหายเขา,เาพูดบอกรับเอาผัดเสียเงินและเอียดเหนออกเลยลองเออกับไปห้องนีนเลยเอาผัดเสียเงินเรียบร้อยแล้วแต่สิลองไปถามไปขอ,องเงิน,งงนคืนลองเบิง้งมาเพิ่นสิให้คืนบอกเพราะว่าเอามาเพิ่นกรบบาดเห็ดยังหายเด็กกระเบาื่อๆนาะจ้าทุกคนเนาะลองคืนลองเบิ้งก่อนเด้อทุกคนเด้อเออไปบาทเนี่ยเอาก,กระชีใดเมื่อกัะโน่นเนาะเออ ไปหาแวะซื้อข้าวปุ้งข้าวเปลยกกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อหมอบอกว่าได้เห็ดยังหูเงียมเพ้อคน่านได้พี่น้องในบางไดนี่น รวไปหาหมอกับเได้เรื่องได้เล่าเปยังพี่น้องเลยพี่แต่ว่าห่อนมือคุนนกมันเพ่นว่าเด็กน้อยมันเหลือออกเลยคันยาจับลูกคันเลยกันนี่เลยแผลเป็นยังบุญชันแห่งค่ะ่ายฮอดมือแล้วลจังมาหาหมอใหม่เขาเขาไปเอาเสียเงินก็เลยขอเงินคืนคนก็ให้เงินคืนพี่น้องคนชุดยอดเอาเท่านั้นแหละเรือ,อเอาห่อนต๊กับต๊คนนี้นเ,เ,เ,นนนเป็น ตกค่อยๆเนาะพอแต่อันจักสิ่ว่าเนี่ยเออเอาน่าคือย่านคนเปียกนี่คือโบ้ฮึบมาบาทเดียวหรอเนาะให้เฮ็ดออกนะอ้นเนาะเฮ็ดออกกะโบ่มีเวลาไปแกวแห้งหน่อยเท่าเลยจะได้เนาะเออผักเออผักเอยเดี๋ยวเขาก็ผักเดือนหนาเนี่ยนัดกับผักคือกันแล้วไปเลยแล้วแห้งค่อยบันนี่เบาแลบ มีคนเฮียนหนังสือหนึ่งลเลยเหลืออีกอก,อกีเ่เอเฮียนวิชาสี่ได้สามยังอีกจากสามปีเ่ลวิชาสี่กว่าหนอหนอนักอีกแข่งนักกว่านะน้าแข่งไล่เก่าเก่าเรียนอันแบบเหตุงานนั่มอันเฮียนไปนนั่มก็ได้ได้เออเปียกแล้วเราจะทุกคนมานล้กวก็เสียด้วยแล้วเขาเปียกยังมูกรอกก็ไป ไปบันเดมเมื่อป okay. yeah. no an ้าเมกเมื okay. <the water> <the water ่อเมื่อบันี้เขามาเลยก็มาพักกันแวะกินน้ำเย็นเย็นก่อนเด้อเด้อพี่น้องเด้อเหือออกโน่นเนาะมันห่อนแห้งเขากลับมาแวะกินกาเฟเย็นก่อนห่านสังกัีนี่แหละพี่น้องแเคมทางอะไรนี่อเมซอนก็คือสิบบาทมันแพงเนาะกินอยู่นี่หละใข่แน่สิบเก้าพันกี่ดอกหนึ่งกันกาเฟแล้วก็สซดคือการแซ่บกรแซ่บคือการพี่น้องกลับมาเด็นฮะ มีม er> no. ีม so ีไวไฟขอยู่กุ๊ขอฮอตน้ำฝนก็ได้พี่น้องเลยขอฮอตเน่ยละเขื่อยเห็นหน้าแล้วเนาะเออแหลกเบิ่งเขาเขิ่งอยเห็นหน้าแล้วเนาะคุณพุ่นหนาเราประมาณเรานั่งลงเมฆน้อยเอ้ยนั่งลงเข้มท้าอย่างนึงก็เย็นเนาะห่มขี้เล็กไปเย็นเย็น đây pino ơi hôm kì đẹp này. bật chế là nữa bật chế nữa. ดีใจอย่างแมฆนะดีใจยังเพิ่นไปของหมอเพิ่นจื้อไดไอ้พี่น้องเลยเพิ่นก็อยากให้หน่อยนึงมาแล้วจะทุกคนมาแล้วกินเมฆเอ้ยอแซ่บปะบัะวหวานมันบ่บัหวานบัหวานแห้งพอดีมันบัหวานแห้งเนาะทางให้พวันน้ำเดี๋ยวมาเสิอ์ฟเบสนั่นได้ครัาปูชิโน่อันไดนลาเต้นในของแก้วในของข่อยดูดและคือกันอยู่บ่ บอแม่นบออะไรเราบอบอกว่าอไรกูเจอตัุนลาเตเออมะบอเป็นยังมาไปเอาถจะไปกระดกระดูดตัวยังดอกโอเคเนาะแม่แหละโอ้ โอ้ยมือนีบ่ได้เดือดไในน่องมือนีเนาะเอ้ยเห็นเดือดเห็นเดือดแล้วหมู่เจ้าขอนี่กูนคิยมเข้ามาเดือดที่บ้าหมูเจ้าเนี่ยมีแง่เสียบแน่

ลแลลลกกเเเยยแงิน,งนม,ม่เด้แซบ่บบ่แม่ออกมาจากกรุงโม,งมเว่กินน้ำเรียบร้อยแลย้วห้องกับมาเวตลาดคนตุรกี่น้องเด้อเว่ตลาดปป้ปมาทางนี้ก่อนไะไปซื้อไข่ก่อนนางอ้นก็ซื้ออันแนวทูเฮือนทูซานไปข้ามาซื้อไข่ก่อนนะซื้อไข่ซื้อไข่ไข่ ห่อนเฮือนแล้วงานยิ้มใช่ไหมเท่าเลยพนธ์ไมมเท่ากัคนานานงาารดดกรเิ่งเอาวังใดดีใช้เข่าเฮือนเท่านี้มีคนเข่าเฮือนเขาได้ผลแบบกคือหลอกคักแนบมาเ้ยมอมาเห็นป้ะซื้อไปชักายแนวแต่มอสซื้อของมาตลาดมาเนาะนี่เลยเข้ากับซื้อไข่ซื้อไข่ซื้อน้ำหมูน้ำมันน้ำยมกินอนนกินขเพราะอ่ะคุณเจ้าเนี่ย เออเอาเอาเขาเดี๋ยวเขาก็เมื่ออะไรเนี่ยขี้ลักเข้ามาอีกแล้วแม่เออขี้ลักกันทุกคู่คนแล้วเข้ามาเฮือนเนี่ลลยคู่แล,แล้วว่าลูกไผลลูกไผลเออมอนอยากกระฟ้ากบเจ้านะเออบักเก้าบักเดียวแหละบกักไหนเ้ยบุญยากเบ้านนี่นี่นะมันยังบอกชัดเจนหักเห็นหนาแล้วก็มันอนเคาเห็นแล้วเมื่อคืนนี่ยเมาอยูเมือนลแล้วเออเออในกะสีไปของการบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาเมื่อคืนหรือ่มันมาเมื่อคืนนี่สี่โมงเช้ามันเข้ามา เอาปลาบ๊บ๊แมนเอาไก่เอาไก่เออมันยังเอาเฮาลูกเหี่ยวก่อนเด้เออเฮาลูกเหี่ยวกัาบักเสียงยังก็ลุงก็ลุงเฮาเลยสอเบิงมันเลยรีบหนีบ้านนี้สี่โมงกับบักอันเดียวเก้าบักผู้เก้าบักเดียวอลไรหู้แล้วคนอยู่ลุ่มนี่อยู่ในลุ่มลุ่มนี่ตรงนาลุ่มเออทรงหน้าอยู่ลุ่มนี่หู้แล้วคนกิ่หลักนั่นข้อแม้ลูกแม่หูอะไรก้อยแหงหูจักกันดีนะฮะบักอันเดียวนี่แหละบนมีไฟดอกก็เช่นเออ แต่มันเบิ่งมันชัดเจ็หเลยเนาะเบิ่งหเลยอืมา่ไลขึ้นมาเมื่อเดือน้ใดเสียยังขอนอ้นเสียยังเนอไ่เลยขอนอ้นกไก่แม่ไก่ยังไก่ของขอยกไรแล้วทางกบทางปลาทางไก่เขตเชียมาเลยเนาะไหลอมุดชคัวอเราื่อเปแม่นเชียเียอีกบ่ กบักอันเกาบักอันเกาบักอันเดียวนั่นสิะอันเดียวอะไรพู้ไรเด้อพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะมาแลวเฮาก็สีได้เมื่อก่อนบันนี่ฮะเออแห้งในปั้นเขาโอเคเด้อพี่น้องเด้อมาแต่ตลาดตะลีเรียบร้อยแล้เฮากับดูเสียวลมกับเชียวจอยว่าชวนไปกินแกงหน่อไม้อยู่เพื่อนป้าเพิ่นเพื่อนว่ะหาไปกินอยู่เ่อนเฮ้ย พี่คินพุ่นบ่ใส่อีลมเดี๋ยวจะเอาหลดคันเดียวเอานะแม่เอาไหล่เข่าน่ะเอาแล้วเอาที่อัดชามเบาๆค่อยที่อัดชามไปกับพิมเจ้าบ่ค่อยคันเขาบ่ขี่รถไปฮะอัดชามได้เถอะนะฮะพี่บ้าฮะอีล้มครับใครเลยว้าเนาะไปโอเคบ่ก็บอก เออก็เอาหน้ากากนนาคือก็ได้ช่วยไปไปเอาอะไรขบือหนะพอเงยทองมาเอาขเบือให้นะอ่ะมึงคือดงสินจอยเอาไปพุ่นจอยแกน้าซ่าเคี้ยวกูได้น่ะหองปล่าหัวเละมันบอกมาเอาขบือเขาช้าน่นี่มาขบือพร้อมรถเอากำจะให้น่จะไปใส่แกงละไมใส่หงเด้อเด้อออมิซนเก่ออกย่างตองอืม ทวไาแงห่อแน่อยู่เพื่อนเราเออโอเคจ้ะบอกแล้วเหรบ่อโอเคโอเคแพ่นห้องบ้านมกินแกงนอไม้น้ำกันอืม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 อือืออืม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 อมอือื่อืมอือืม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 ืมอืมอืมอมอืเอืมืมอนมอืมอืเือนเอือืมอืเอืมอนเอืมอืมอืมาืมองมาก่ออืมดืมอื้อ ไปกับนางอกดอะไรเอาเงินให้แล้วกับอะไรไปซื้อแกงน้ำไม้กินเผื่อก่อนเฮ็ดกินใบเหลียบซื้อเอาบ่น่ะเออคือบนนี่น้ำไม้มาทองไว้เนี่ยน้ำอ้อยคอยมาเนี่ยเด้อว่อยากกินน้ำเด็ดเด้อเอ็งหิวข้าวอยู่เอ็งลุกไม้ทุกคนมาถ่าเอาไปกันเลยยังบไปกินข้าวเจ้าเด้อพี่น้องทุกคนเด้อคอยก็หิวอยู่นี่เออแต่งต่างเป็นยังเออเป็นไม้บ้านนายบ้านก็ต้องหับใส่มาสุดคนเออเบิ่งเฮือนนะทองอัดประตูเด้อ ไมงกินแล้วข้าวท้องฮะอัดซามได้ไปมึงอยากไปบ่สะขาเหเดือดตัดเขื่นเบ้อเออเออรับเสี่ยวลมเสี่ยวจอยแล้วที่ไปกินแกงหน่อไม้เฮือนป้าเพิ่นเด้อจ้าทุกคนเด้อได้บ่เฮ้ยหมอฮอดเฮือนป้านางจอยแล้วเด้อจ้าทุกคนเด้อเดินเฮือนเพิ่นกัคักาขาดได้พี่น้องเลยเดินงคนนี้ดึงงานนี้ อ่าันนี้โอ้แคมทางใหญ่เลยทางบ้านกลางผู้สีเดจ้าทุกคนเดินีอยู้ดอกไม้เพี่ยนเห็ดขายบ่เนาะนี่คนเกสิมาเห็ดเรียกเห็ดงานคนเดจ้าทุกคนเด้วเห็ดแก่ดอกไม้เนาะมันก่อนไม่ต้องไปใไส้นะเฮ้ยถังกันนะเฮ้ยเออเทนะซะเออเออน่ะละโอ้เสียวลมว่องไวเลยเห็ดเวียงเนี่ยเออคูณเลยหรอเห็ดซาบัวถือใจมึงได้เนาะ มาแข่งเรามีน้องโอ้ยกกเนน่อนก็ออกหมากออกดอกเจแมนว่าเนาะพี่เจนบ่มีคนกินเลยเนาะเหือนเราเนาะมีแต่เราอยูู่้เดียวเด้เดลาไปก่อน้อจ้ะทุกคนพบกันคลิปใหม่สชมาเข,าข่าคั่วเลยเด้อพี่น้องเด้อ